หนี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 ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา ไปไปไป ตำรวจเหี้ยเอ้ยไม่เอาทหารจับไม่เอาทหารจับรถ10 ล้อซิ่งว่ะเอ้ย ไอ้เหี้ยหนีทุรนทุรายเลย หนีสิว่ามันตามตูดไอ้ตำรวจข้างหน้านั่นน่ะเหี้ยแม่ง แซงไปเลย ไปแล้วเย่ตำรวจไล่อู้ไล่กูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยตำรวจกาก ไอ้ไม่เอาแล้วไม่จับกูมึงเอ้ย เอ้ยมันไม่ได้จับกู ไอ้ตำรวจบ้านั่นน่ะมันไม่ได้ทำอะไรโอ้ซุปเปอร์คาร์ก็มาซุปเปอร์คาร์ก็มาโอ้น้อง น้องแลมโบ้ก็มา โอ้โห เฮ้ยเพื่อนมาว่ะเฮ้ย มิกเกมมา ไปซิ่งกับ10 ล้อดีกว่า ชิวๆ ตำรวจดักหน้า10 ล้อหัวเดียว รถบรรทุกหัวเดียวไม่พ่วง ไม่พ่วงบรรทุก ขับแบบแนวตรง แซงเลยพี่ แซงเลยพี่หัวเดียว ไปแล้ว เฮ้ยตามไม่ทันว่ะเฮียรถแรงวะมึง รถแรงรถแรงเอาเรื่อง รถพ่วงเครื่องเจหรือเปล่าเนี่ย แรงจังหนู แรงจัง แรงจังไอพี่ แรงจัง เอาเปล่าเอาเปล่าแข่ง ไปป่าละเข้าไปกรมที่ดินละ เฮ้ยไปไหนอะมึงรอกูด้วย ห้ามลงไปนะครับเดี๋ยวติดจะร้อง ให้พี่ไปก่อนเอ้ยเชี่ยตำรวจไล่เชี่ยเชี่ยเชี่ยจับกูจับกูมึง เชี่ยแม่งยิงโลกูได้ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วเชี่ยแม่งยิง ไม่นะมึง มึงยิงกูนะ อย่าเสื่อยได้ไหม เขามาแข่งรถกัน มันยังอยู่อ่ะ เชี่ยละ ไปเลยฮ่าฮ่าฮ่าเงี้ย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  เฮ้ยคนชื่อเจมส์ด้วยว่ะ เจมส์ อิเช่ เฮ้ยตำรวจมันเข้าไปข้างล่างเหรอ เอ้ยเชี่ยตำรวจแม่งลงไปข้างล่างกันด้วยเหรอเชี่ยแม่งโหดชิบหายวะเอาเรื่องอะ โอ้หัวเดียวขาวก็มาพี่ หัวเดียวคันขาวก็มาเชี่ยเชี่ยติดเหรอเนี่ย เอาเชี่ยติดมึงชิบหายละ ออกไงอ่ะ กด F กด F ถอยได้ไหม เยโดถอยได้ถอยได้เอ้ยเอ้ยอ้าวติด เอ้ยได้แล้วเยเค ผมว่าทางนี้อย่ามาเลย มันติดดินติดโคลน ออกไปก่อน นั่นแหละ เปลี่ยนรถดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอา วีโก้แชมป์แปลงลัมโบ้ เอาปะท้าแข่ง10ล้อนะครับหัวเดียว โอเคครับก็ เลือกรถเลย วันนี้วันแข่งรถ10ล้อหัวเดียว มาแล้ว ได้ มาแล้วไปกันเลย ยาฮู ลัมโบ้ลัมโบ้เอาเรื่องเอาเรื่องแข่งด้วยดีกว่า ไป 3 2 1 let's go รู้สึกว่าโช้คไม่ดีนะอุ้ยอุ้ยมันแรงกว่าเราอ่ะ โอ้โห เอาเรื่อง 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 เอาเรื่องว่ะเชี่ยตามไม่ทันด้วย โอ้โห เอาเรื่อง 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 โคตรโหด ตามไม่ทัน โหดจังครับหนู ตามไม่ทัน โอ้ <laughs> แหกโค้งแค่นี้ยังคว่ำเลยครับ สงสัยเมามั้ง แกแหกโค้งคว่ำเลย สงสัยแกเมา ยังไงครับ คนไทยหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไม่ใช่คนไทย เด้งดึงเลยว่ะ <laughs> เด้งดึง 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 อ้าวเชี่ยติด ออกเลยล่ะทีนี้ รถบรรทุกเด้งดึง เด้งดึง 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 ตลกว่ะ โอ้
I cannot go the police, they are after me. What do I do? The police, they are after me. I have escaped from the police. This is my new home. With the pigeon. Hello, pigeon. Somebody broke into my house. I cannot call the police. They are after me. What do I do? The police, they are after me. But I have escaped from the police. This is my new home with the pigeon. Hello, pigeon. Somebody broke into my house. I cannot call the police. They are after me. What do I do?
ออฟรถก็มา ออฟรถก็มา อีกไม่นานก็จะสงกรานต์แล้ว
This is my new home with the pigeon. Hello, pigeon.
เวลาอีกไม่นานจะเข้าวันสงกรานต์แล้วเมษายนนี้
The police, they are after me.
ไม่รู้นะว่าเกม Roblox จะมีจัดสงกรานต์ไหมปีนี้ ปีที่แล้วสนุกมากเลย
Pigeon. Hello, pigeon. Somebody broke into my house. I cannot call the police. They are after me. What do I
โอ้เด้งดึง
The police,
เด้งดึง โอ้เด้งดึงไม่หยุดเลยหนู เอาฮาว่ะ
I have escaped from the police.
เด้งดึง
This is my new home.
ดึงดึงเด้งดึงดึงดึงเด้งดึงดึงดึงเด้งดึง <laughs> เอาฮาว่ะมึง
Broke into my house.
แมปแม่งบั๊กอะ ไปละไปละ ไปดีกว่า กลับบ้าน Let's go. เอาเปล่าเอาเปล่าแข่งไหมแข่งไหม ลัน เอาว่ะเอาว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องคันนึงนะมึงแข่งไหมแข่งไหม 3 2 1 ไป เอาไปดิเอาไปดิอู้อู้เงี้ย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  <laughs> ขับช้าจังไอ้หนูรถมีเทอร์โบหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้สู้รถพี่ไม่ได้เลยสงสัยไม่ได้ทำอู่ ผมแน่ๆไม่มีเทอร์โบล่ะไอ้หนูไม่ได้กดเทอร์โบหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฉือจังอะครับ โอ้โอ้รถข้างหน้ารถข้างหน้ามา คือมันชนกันไม่ได้นะครับแบบนี้มันสามารถ เปิดทะลุ โหมดได้นะครับ ข้างหลังก็มาต่อกันเลย ข้างหลังนี่สงสัยไม่มี speed แล้วเรามี speed ครับ 2JZ เจ้าแชมป์ วีโก้ แปลงร่างลัมโบ้ วีโก้แลมโบ้ ก็ ชื่อก็คุ้นๆนะ ตกคลองแล้วมึงตกคลองแล้วไอ้หนูอ้าวเมาอะไรเนี่ย อ้าวมาแล้วมาแล้วชมพูสีชมพูก็มาเอ้ยโอ้โหเอาเรื่อง โอ้โหยานอวกาศก็มาโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาไปดิไปดิ แข่งรถแข่งรถเอาไปดิไปดิ ไปดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยานอวกาศโคตรแรงเลยรถยานเอาไปดิเอาไปดิไปดิไปดิเยอะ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  โอ้ เอาเรื่อง แรง ไปดิไปดิ เข้าเส้นชัยเส้นชัยเข้าเส้นชัยให้ได้ ไอ้หนูมันแพ้แล้วไอ้ไก่แพ้แล้วไอ้ไก่แพ้แล้วตามไม่ทัน วู้ โคตรแรง One two three ไป แค่230ก็บินแล้ว เอาวะ เหลือสักรอบหนึ่ง ว่าใครจะไปก่อนกัน กระดกอ้าวไม่กระดก <laughs> ไม่กระดกไม่กระดกไม่กระดก พอละ โคตรเดือด โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ